สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้มาอู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่ขึ้นคันใหม่แล้วนะครับนี่ ถ้าใครสนใจครับ โทรมาทักโทรมาสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับนี่ อู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับนี่ คันนี้เป็นคันซีฟอร์ดเนาะ เกียร์ก็ใช้ของฟอร์ดเลยนี่แต่ คันซีฟอร์ดเกียร์ฟอร์ด ให้พวงมาลัย power ไปด้วย โอ้คันนี้ครับนี่ ใจป๋าจริงๆครับเจ้าของอู่นี่ครับให้คันไอ้พวงมาลัย power ไปพร้อมครับนี่ นี่ครับ ใครสนใจครับนี่โทรมาสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็กำลัง ไล่เชื่อมนะครับนี่ ขึ้นโครงก็จะประมาณนี้แล้วนะครับนี่ อู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่ใครสนใจครับตุกตุก อีแตนซิ่งอีแตนสวยครับนี่อู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่ให้ดูคันซีครับนี่ ผมเคยถ่ายให้ดูแล้วนะครับคันซีสวยๆแล้วครับนี่ คันซีคัดมาอย่างดีแล้วครับนี่วางตำแหน่งหัวเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตำแหน่งหัวเกียร์เรียบร้อยแล้ว นี่ครับคันนี้ครับเกียร์แน่นๆเลยครับโอ้ นี่ครับเกียร์เป็นเกียร์ฟอร์ดเลยครับนี่เกียร์มากับรถเลยครับ
แล้วก็มัด ทิ่มไว้เพราะว่ามัน
ถ้าใครสนใจรายละเอียดยังไงอยากได้ไหนแบบเพิ่มเติมครับหรือว่าจะได้เอาแบบกระทะบรรทุก นี่หรือจะเอาเป็นล้อแม็กข้างหน้าครับนี่ทางอูจัดให้ได้หมดนะครับนี่ ถ้าสนใจรายละเอียดยังไงโทรมาหาอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยครับนี่กำลังขึ้นแล้วครับนี่ <coughs> เพราะว่าคัน ของ FC บ้านหินลาดครับเอาไปเดินสายไฟแล้วครับ นี่ออกไปแล้วครับเหลือแต่จัดส่งครับ มีคนทักมาว่าให้ถ่ายตอนจัดส่งให้ดูครับ นี่ถ้าผมว่างผมมาถ่ายให้ดูครับตอนจัดส่งครับนี่ ตอนนี้รถเอาไปเดินสายไฟอยู่นะครับนี่ แต่คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับนี่ต่อไว้ครับ ถ้าใครสนใจครับทักมาเลยนะครับนี่ อู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการเลยครับนี่ นี่ครับขึ้นก็จะประมาณนี้แล้วนะครับนี่ ผมชอบแต่คันซีครับนี่คัดสรรมาอย่างดีเลยครับคันซีไม่มีผุมีพังเลยครับนี่ ไม่มีผุไม่มีรอยร้าวเลยครับคันซีนี่ นี่ครับ นี่คันนี้ให้พวงมาลัย power ไปด้วยนะครับนี่คันนี้เพราะว่ามันติดมากับรถครับ พวงมาลัย power ไปเลยครับคันนี้ คัน C Ford ครับเกียร์ Ford แถมพวงมาลัย power ครับนี่ ใครสนใจรีบเลยนะครับนี่ โทรมาทักมาสอบถามข้อมูลได้ครับนี่อู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่ หรือว่าใครจะมาดูตัวจริงที่รถที่อู่ก็ได้ครับนี่ อยู่เส้นประโคนชัยบ้านกรวดนะครับเลี้ยวมาทางเข้าบ้านหนองบอนครับ ออกจากประโคนชัยมาประมาณ5 กิโลครับ เลี้ยวซ้ายมือครับถ้าเส้นประโคนชัยนะครับ ถ้ามาเส้นบ้านกรวดก็เลี้ยวขวาครับ แต่คนพื้นที่แถวนี้น่าจะรู้จักครับ ยกเว้นคนนอกพื้นที่ครับคนนอกจังหวัดครับนี่ มาเส้นประโคนชัยบ้านกรวดเลยครับนี่เลี้ยวมาประมาณ 400-500 เมตรครับก็จะเจออู่อยู่ขวามือครับ นี่ อู่อยู่ขวามือเลยครับนี่ มาชมตัวจริงได้ครับที่อู่ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าอู่มีตัวตนไหมครับนี่มาชมได้ครับนี่ นี่ครับ ช่างประจำทีมงานครับนี่ โสดครับโสดไหมครับช่าง โอ้ทีงี้ไม่กล้าตอบเลยครับนี่ <laughs> เงียบครับเมื่อกี้ยังบอกโสดสนิท ทีนี้ครับออกกล้องเนี่ยถามไปไม่ตอบเลยครับนี่ นี่ครับ เจ้าของอู่ก็ใจดีนะครับตอบทุกรายละเอียดตอบทุกคอมเมนต์ครับนี่ โทรมาทักโทรมาสอบถามทางอู่ได้เลยนะครับนี่ คันนี้ครับยังไม่มีเจ้าของครับนี่ คันซีฟอร์ดเกียร์ฟอร์ดเลยครับ นี่ถ้าใครสนใจครับรีบเลยนะครับนี่อู่ต่อเติมทรัพย์ครับ นี่เผื่อใครอยากจะได้ดำคงไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่ามันเชื่อมไปแล้ว
ตามก็มีกันซีใหม่
ดำก็มีคันซีใหม่ครับดำจะใช้คันซีใหญ่กว่านี้ครับใช้เป็นคันซีของดิมแม็กครับ หรือว่าคันซีวิโก้ครับเนี่ย แล้วแต่ครับนี่ถ้าใครสนใจครับ อู่ต่อเติมทรัพย์ครับยินดีรับใช้ยินดีบริการนะครับนี่ หรือจะมีรถเก่าเอามาตี turn ครับ นี่ทางอู่ก็รับ turn หมดเลยนะครับนี่ รถเก่ารถเสียรถไม่ใช้งานครับนี่ แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องทำใจนะครับราคาเหล็กมันถูกครับเอาไปขายถูกครับเดี๋ยวหาว่าทางอู่ตีให้ราคาถูกอีกครับ
รถเก๋งรถปิกอัพรถอะไรเอารถ
เช็คข้อมูลได้ครับนี่เหล็กมือสองครับช่วงนี้ถูกมากเลยครับนี่ แต่ว่าเหล็กมือหนึ่งไม่ลงครับลงแต่เหล็กมือสองนะครับ มีรถเก๋งรถปิกอัพรถไม่ใช้งานอยากได้รถอีแตนไว้ใช้งานลงไร่ลงทุ่งครับนี่ สนใจครับอู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่ นี่ครับ โอ้ทักมาว่าอยากเจอหน้าเจ้าของอู่ว่าโอ้เอาเจ้าของอู่ครับมาโชว์หน้าหน่อยครับ <laughs> เจ้าของอู่โชว์ไม่ได้ละครับนี่เจอทีไรสาวกรี๊ดทุกที <laughs> นี่ครับสนใจครับทักมาเลยนะครับนี่คันนี้ครับนี่ ยังว่างครับยังว่างครับนี่ ไม่เกินเดือนหนึ่งครับนี่รถแต่ละคันครับใช้เวลาประมาณ20 กว่าวันครับ ก็เสร็จแล้วครับนี่ ถ้าไม่ติดฝนติดปัญหาครับนี่แต่ช่วงนี้ครับช่วงฤดูฝนก็ต้องทำใจนิดนึงครับนี่ ถ้าใครรีบใช้รถก็เผื่อเวลานิดนึงครับ โทรมาทักมาสอบถามได้เลยนะครับนี่ อู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่ คันนี้ก็ขึ้นได้ประมาณนี้แล้วนะครับนี่ถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เพลินรถเกี่ยวซิ่ง และอู่ต่อเติมทรัพย์ด้วยนะครับสวัสดีครับ